ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลก เอา
เนี่ย
ใครอยู่มันบ่แตก
บ่เต็มมือจักมือ
ฮะ
อ๋อมีหลายตัว22เอาบล็อกอะไร
เฮ็ดงานหม่องใดบ่คุ้มมือจักมื้อแล่นมื้อละห้าหกเที่ยว
ลง
โอ้ยมันให้มันบ่ต้องไปแล่นดอกมั้ง มันนอนอยู่เรือน ไปแล่นมื้อใดก็ได้มื้อทีละครึ่งมื้อ บาดนี้กากบาท บ่แม่น เอาไปรื้อเบิ่ง โอ้ไปรื้อในเมือง พู้นน่ะ ป๊อปปี้วางยาอีกแล้ว งานเข้าอีกแล้ว ใครอยู่ มันสิบ่เสียหลายดอกมัน ต้องไปรื้อเบิ่งตัวนี้ก่อน เอา ท่านผู้ชมเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ม้างตะรถ ไอ้หนุ่มป๊อปปี้บ่สร้างเวียกสร้างงานอิหยังนี่743ติ
เนี่ย
743กองอยเอาไปเขาไอ้ยิงออกให้เห็นบ่
นะให้เขายิงออกเปลี่ยนให้เลย
บาดนี้มันติดตั้งให้เราพอดีบ่
ตั้งดีคือเก่า
ก็ดีคือเก่าแหละ
เด้
พอถึง ไล่เบิ่งหมด
เอาไปร้านเก่าหั่นตั่ว
อืมบ้านก่อน
ฮ่องเต้ก็ว่ามันให้มันประกอบให้บ่ฮึหรือเราประกอบเองวะ
ประกอบเฮาประกอบเอง
ประกอบเองงั้นบ่
เฮาประกอบเอง
ฮ่องเต้มันเบอร์ใดก็ฮึ อันนี้743
อันนี้743
ฮ่องเต้มันเบอร์ใดก็ฮึเปลี่ยนใหม่ แห้งแห้งไหม
8
8
839บ่
839แม่นบ่
839
839มันแห้งแม่นบ่
อืมอันนี้ก็แห้งนี่
เด้
นี่ก็รอบซ่า
แม่นบ่
ตัวนี้ซ่ากว่าอีกตัวนี้
เนี่ย
แม่น
ช้ากว่าฮ่องเต้ติ
ซ่ากว่าอีก
แต่รถมัน
วันนี้พอเจียไว้มันสิหมุนบ่
อิหยังเนาะนี่
พอเจียไว้ก็มันหมุนนำ
ถอดมันโลดถอดเอา ถอดออกมาเอามันจังบ่ตี
บ่มันหมุนตามคอยถอดเขาเจียไว้ก่อนแน่
มันก็จับสองข้างตัว
จับแล้วมัน มีแห้งเรียงเดียว
เกียร์มันออกยากครับ ผิดปกติ
ฮะ เกียร์มันเป็นจั่งใด
เกียร์มันแข็ง
มันเข้ายากติ เอ้ามันสิเกียร์เสียอีกบ่ล่ะบัดนี้ โอ้ยเซาเซาขับซั้นว่าซั้นเอาจอดไว้ให้ผู้อื่นมาขับ เดี๋ยวก็เกียร์เดี๋ยวก็คลัตช์เดี๋ยวก็ แอร์ มีแต่แนวสิเฮ็ดไล่มานี่อยู่นี่ เอาจอดไว้ มึงไปขับแนวใหม่ นั่นล่ะก็ไปเลี้ยงงัว โอ้ย ไคเดะอันนี้มันเที่ยว